สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับครูนัยนะครับวันนี้ผมจะมาตอบคำถามให้นะมีนักเรียนแล้วก็ลูกค้าหลายท่านถามเข้ามาเยอะพอสมควรเลยเกี่ยวกับทองเคนะครับว่าทองเคเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นทองจริงหรือเปล่าเป็นทองแท้หรือเปล่านะครับเก๊ไหมซื้อขายได้ไหมนะครับผมจะบอกให้เลยว่าทองเคนะครับเนี่ยคือทองแท้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามีการผสมโลหะอื่นเข้าไปผสมอลลอยเข้าไปเพื่อที่จะให้มันเกิดความแข็งแรงที่มากขึ้นหรือต้องการสีที่มันเป็นทองแฟชั่นมีความเหลืองลดลงนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยทองอะครับจะมีทั้งหมด 24K K คือกะรัตนะครับในการทำเครื่องประดับนะครับก็จะมีการใช้โลหะที่มีส่วนผสมของทองคำแตกต่างกันไปนะครับทีนี้เราจะดูยังไงว่ากี่ K เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับเราไล่ขึ้นมาสมมติ 9K นะครับเราใช้วิธีเทียบแบบการหาค่าเปอร์เซ็นต์ปกติเลยนะครับก็เปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ 100% เท่ากับ 24K K นี่กะรัตนะครับมันจะแบ่งเป็นกะรัตแบบนี้นะครับสมมติเรามีทองอยู่ 9K นะครับทองอันนี้เขาบอกว่า 9K 9K เท่ากับว่ามีทองอยู่กี่เปอร์เซ็นต์กันแน่นะครับแล้วให้เราเอา 9 หารด้วย 24 นะครับแล้วก็คูณ 100 นะครับก็จะได้เป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ออกมาก็อยู่ที่ประมาณ 37.5% นะครับก็จะเป็นตัวที่ตอกอยู่บนเครื่องประดับของเราด้วยนะครับที่มันมีป้ายแท็กแล้วตอกไว้ว่า 375 นะครับก็คือ 37.5% นะครับสำหรับ 10K นะครับ 10K ก็ให้เอาหารด้วยก็เท่ากับ 41.6 นะครับ 14K เท่ากับเท่าไหร่นะครับ 14K ก็ให้เอากับ 14 หารด้วย 24 นะครับแล้วก็คูณ 100 นะครับก็เท่ากับ 58.3% นะครับไล่ขึ้นมาเลยจนถึง 24K นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกอีกครั้งว่าเราสามารถซื้อทองเคได้นะแล้วก็การซื้อขายเนี่ยราคานะครับก็เทียบตามสัดส่วนของทองร้อยได้เลยนะครับทองเคเนี่ยสามารถซื้อขายได้ตามปกติเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการลดค่าหรือลดทอนอะไรต่างๆอย่างที่คนอื่นเข้าใจนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีทองอันนี้เทียบเป็นข้อเปรียบเทียบให้ดูสมมุติว่าเรามีทองอยู่ทั้งหมด10 กรัมนะครับทองอยู่ทั้งหมด10 กรัมเราทำเครื่องประดับขึ้นมาชิ้นหนึ่ง10 กรัมนะครับเราจะใช้โลหะอื่นเนี่ย9 กรัมแล้วก็เอาทองจากส่วน10 กรัมเนี่ยเข้ามาแค่1 กรัมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปขายเราก็จะได้ขายได้แค่ราคาทอง1 กรัมไม่ใช่ราคา10 กรัมนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะหรือถ้าเอาทอง10 กรัมเลยไปขายนะครับไปทำเครื่องประดับแล้วเราไปขายเราก็จะได้ราคาทอง10 กรัมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือสัดส่วนตามสัดส่วนไม่ใช่ว่าเราเอาน้ำหนักของเครื่องประดับแล้วมาคิดเลยแล้วจะบอกว่าเอ้ยเรามีเครื่องประดับน้ำหนัก10 กรัมเราจะขายให้ได้เท่ากับทอง10 กรัมแบบ 100% เต็มอันนี้เป็นไปไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าเทียบตามสัดส่วนแล้วการทำทองเปอร์เซ็นต์สูงนะครับเทียบ ยังไงมันก็ค่อนข้างคุ้มกว่านะครับเวลาที่จะเก็บไว้สำหรับเก็งกำไรนะครับมาถึงอีกคำถามหนึ่งที่คนชอบถามบ่อยนะครับว่าเวลาเราซื้อขายทองเคเนี่ยขาดทุนเยอะหรือเปล่าเอาจริงๆนะอันนี้อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนว่าซื้อไว้ใช้หรือซื้อเก็งกำไรนะครับถ้าซื้อเก็งกำไรผมก็บอกเลยว่าซื้อทองเคไม่เหมาะนะครับซื้อทองเคไม่เหมาะนอกจากคนที่เล่นเพชรหรืออัญมณีเม็ดโตๆแล้วไม่ได้ซีเรียสทองคำอย่างเงี้ยโอเคนะแต่ว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่จะเก็งกำไรจากทองคำแนะนำว่าอย่าซื้อทองเคยิ่งเคต่ำอย่าซื้อนะครับ white gold หรือทองคำขาวเนี่ยก็เป็นทองเคเช่นเดียวกันก็จะมีตั้งแต่ 9K 14K อะไรตามปกติหมดเลยนะครับมันก็คือทองคำที่ผสมพาลาเดียมผสมเนื้อเงินผสมอลลอยนะครับเพื่อให้มันแข็งขึ้นแล้วก็มีความใกล้เคียงกับแพลตินัมนะครับให้สีมันขาวขึ้นแต่ยังไงก็ตามนะครับก็จะมีการชุบอยู่ดีนะครับเพื่อให้สีมันใกล้เคียงเพราะว่าทองคำสีเหลืองผสมให้ขาวขึ้นยังไงมันก็คือทองคำมันก็จะมีความอมเหลืองอมเทาอยู่ดีนะครับ อันนี้เราเข้าใจเบื้องต้นแล้วนะสำหรับการ ซื้อขายทองคำที่เป็นทองเคนะครับ ที่สำคัญมากๆเลยในยุคนี้นะครับอย่าชอบทองถูกนะครับ ผมเข้าใจนะคนซื้อของออนไลน์คนเฟ้นหาของถูกอยู่แล้วแหละนะครับแต่ของที่ถูกเกินไปย่อมไม่ดีมีหลายเพจมากๆเลยประกาศว่านะครับทองเคราคาหลักร้อยทางทองเคราคาหลักพันในขณะที่ตัวเรือนใหญ่มากเลยหรือน้ำหนักสูงมากเลยนะครับบางที่บอกไม่หมดนะครับ บางที่บอกไม่หมดจริงๆนะครับ ถ้าทองลักษณะนั้นให้สงสัยไว้ก่อนว่าเป็นงานชุบทองเคนะครับให้มีสีใกล้เคียงกับทองคำจริงๆที่เป็นทองเคจะชุบเคต่ำเคสูงให้มีสีทองเข้มหรืออ่อนอะไรอันนั้นแล้วแต่แต่เนื้อทองสงสัยไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นทองคำจริงคุณคิดดูเนื้อทองมัน ราคาสูงเขาจะมาขายขาดทุนให้คุณทำไมนึกออกไหมครับให้สงสัยไว้ก่อนเลยนะว่าเป็นทองไม่แท้เอามาชุบทองให้เสมือนแท้นะครับคิดแบบนี้ไว้ก่อนนะสอบถามให้ดีถามให้แน่ใจก่อนจะซื้อนะครับทองถูกเกินไปไม่มีอยู่จริงนะครับโอเคงั้นวันนี้ก็ลากันเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ